อย่างนี้แหละ เรียกว่าไม่ชักชวน ไปในที่ฐานะที่ไม่สมควร ข้อที่สองภิกษุเป็นผู้มีศีลสำรวมแล้วด้วยปาติโมกขสังวร เป็นผู้มีศีล ศีลในที่นี้เล็งเอาปาติโมกขสังวรเป็นสำคัญ ศีลคือความสำรวมกายสำรวมวาจาโดยประการทั้งปวงชื่อว่าปาติโมกข์เพราะทำให้พ้นจากปาติ ปาติแปลว่าการตกไป ตกไปไหน ตกไปในอบายและ ใน วัฏทุกข์ทุกข์ประจำวัฏฏะ ตกไปในอบายทุกข์นะและวัฏในวัฏทุกข์อบายทุกข์ก็ถูทุกข์ก็เวทนา ที่เกิดแก่สัตว์ผู้เกิดในอบาย ทีนี้ทุกข์มันมีมากกว่านั้น ทุกข์ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็ทุกข์ประจำสังสารวัฏ เขาเรียกว่าวัฏฏะทุกข์ ได้แก่ความแก่ ความเจ็บความตายความเศร้าโศกร่ำไห้รำพัน เป็นต้น ถ้าหากว่ามีศีลนี้แล้วศีลนี้ก็จะช่วยให้พ้นไปจากการตกไปใน อบายทุกข์และวัฏฏทุกข์อย่างที่ว่านั้นเพราะเหตุนั้นจึงเรียกว่าปาติโมกข์ ปาติโมกข์โมกขะอันแปลทำให้พ้นนะ สังวรก็คือว่าปิดกั้นตัด ไม่ละเมิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราสำรวมกายวาจาไม่ละเมิด ชื่อว่าแม้เราผู้เป็นฆราวาสก็มีปาติโมกขสังวร อย่าไปปนกับคำว่าพระสวดปาติโมกข์อะไรขนาดนั้นนะอันนั้นนะ ไอ้นั่นศีลที่เป็นประธาน คนละความหมายกัน ที่จริงในมีบาลีมากกว่านี้อยู่นะนี่ที่ผมย่อนะ อิทาภิกขุ ปาติโมกขสังวระสังวโตวิหารติ อาจาระโคจระสัมปันโน อนุมัตเตสุวัชเชสุพยทัสสาวี สมาทายะ สิกขาปเทสุสิกขติ ภิกษุในพระศาสนานี้เป็นผู้สำรวมแล้วด้วยปาติโมกขสังวรอยู่ ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจาระ มีปกติเห็นภัยในโทษมาตรว่าเล็กน้อย มันสมาทานศึกษาในสิกขาบททั้งหลาย ความเต็มเป็นอย่างนี้ ซึ่งคำอธิบายทั้งหลายท่านเรียนแล้วในวิสุทธิมรรค เพราะฉะนั้นขอพูดย่อๆ สิกขาบททั้งหลายที่ภิกษุรักษา เอาก็จริงๆก็คือความสำรวมกายสำรวมวาจา ไม่พูดถึงความสำรวมใจ สำรวมกายกับวาจาเท่านั้นถ้าสำรวมไม่ได้ก็ต้องอาบัติไป ไม่มีการปรับอาบัติทางใจ มีแต่ทางกายกับทางวาจาทั้งทั้งที่ใจนะครับเป็นสมุฏฐานให้เกิดอาบัติ ใจมันต้องตั้งขึ้นก่อน กล่าวคือความปรารถนาแห่งใจต้องตั้งขึ้นก่อน แล้วจึงแสดงออกไปทางกายทางวาจา ไปตามความปรารถนานั้นซึ่งไม่อาจจะทำอย่างนั้นได้ไม่อาจจะพูดอย่างนั้นได้ไปทำไปพูดเข้าก็ต้องอาบัติ ก็ต้องปรงอาบัติตามสมควรแก่อาบัติ เป็นอย่างนี้ ไอ้ทีนี้ เมื่อตั้งขึ้นมา ที่ใจก่อน แล้วก็แสดงออกไปทางกายทางวาจาอย่างนี้ทำไมไม่ปรับอาบัติตั้งแต่ต้นต้นเหตุนะ พอคิดอย่างนั้นนะภิกษุรูปใดคิดอย่างนี้ภิกษุรูปนั้นต้องอาบัติปาจิตตีอย่างนี้ไปเลยนะ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่มีใครอาจปฏิบัติในศีลพวกนี้ได้เลยแม้แต่สักคนเดียว ใครจะไปห้ามความคิดของตัวได้ ประสงค์จะเสพเมถุนอย่างนี้ปรับแล้วก็ยังไม่ได้เสพจริง เห็นของก็ตั้งยั่วยวนแหมมันอยากจะฉกฉวยเอาไป พอคิดตอนนั้นอาบัติแล้ว แล้วกัน เพราะฉะนั้นไม่ได้อยู่ที่ความคิด นะอยู่ที่การกระทำออกมา สำหรับ เกี่ยวกับกายวาจา ก็ต้องมีการบัญญัติเป็นสิกขาบทในพระวินัยควบคุมเข้าไว้ แต่ว่าไม่ใช่ภิกษุนั้นจะปล่อยใจนึกถึงอะไรนะซึ่งเป็นเรื่องชั่วช้าเร็วทราม ไม่สมควรทำไม่สมควรพูดยังไงก็ได้ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ คิดได้ทั้งนั้น ขออย่าทำอย่าพูดก็แล้วกันไม่ใช่อย่างนั้นเลย เพราะว่ายังมีข้อปฏิบัติ เพื่อการอบรมจิตอีก ที่จะไม่ให้เกิดความคิดอย่างนั้น คราวนี้ อะไร ฮะก็ต้องปฏิบัติในสิกขาสาม ศีลสมาธิปัญญาคราวนี้ไม่ใช่ แค่สาระในพระวินัยแต่แล้วคราวนี้ต้องเรียนพระสูตรพระอภิธรรมโดยเฉพาะพระสูตรว่าด้วยเรื่องการปฏิบัติขุดเกลากิเลสโดยเฉพาะ ปรากฏว่าพอปฏิบัติ ตามที่ทรงแนะนำ แต่ว่าแต่จะลงมือทำจริงๆเลย เปล่งวาจาจริงๆเลยแม้แต่เพียงความคิดจะทำจะเปล่งก็ไม่เกิดนั่นเพราะ ได้อบรมมาทางธรรมะพูดอย่างนี้ก็แล้วกัน จึงมีสองอย่างธรรมและวินัยไง แล้วก็คำว่า เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยอาจาระโคจระอาจาระก็คือมารยาท มันมาคู่กับ อนาจาระ แต่เรามักจะพูดเป็นอนาจารไปเลย เป็นอนาจารอย่างที่ถกเถียงกันอยู่ไง เที่ยวเอาสองเต้าไปวาดรูปนี้ นะครับในผืนผ้าใบไอ้อย่างนี้มันไม่ใช่ศิลปะ อย่างนี้มันอนาจารอะไรก็ว่ากันไปพวกถือว่าเป็นศิลปะ แหมก็ยืนกรานไปอย่างนั้นมันไม่น่าผิดอะไรถ้าผิดอะไรรูปนูดอะไรก็ไม่ต้องมีกันสิ แต่ก็ยอมรับกันเป็นศิลปะไม่ใช่เหรอ ไอ้คนวิจารณ์อย่างเงี้ยแม้แต่ศิลปะไม่ได้รู้จักเลยนะอันนี้ผมนอกเรื่องนิด ไม่เข้าใจคำว่าศิลปะ ศิลปะมันอยู่ที่ผลงาน ไม่ใช่อยู่ที่วิธีการทำขึ้นมา อย่างท่านจะวาดภาพ จะเป็นศิลปะ จนถึงกระทั่งนับว่าตัวท่านเป็นศิลปิน เป็นจิตรกร ก็ต้องดูกันที่ผลงาน ไม่ใช่ดูกันที่นี่เอาอะไรมาวาด ไม่ใช่อยู่ที่ตรงนั้น อันนี้พอเอาไอ้สองเต้าไปวาดไม่เป็นศิลปะ มันเป็นศิลปะยังไง นะไอ้สองเต้าที่เอามาวาดไม่ได้เกี่ยวเลย เพราะฉะนั้นไอ้อย่างที่วาดมาเป็นภาพอย่างนั้นเอาไว้วัตถุอื่นผู้กงผู้กันอะไรทำเอาก็ได้นี่นะ ทีนี้มันจะเป็นศิลปะหรือไม่ประการใดก็มาดูกันอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่ทำอย่างนั้นแล้วก็เป็นศิลปะกันไปเลยเดี๋ยวนี้เข้าใจคำว่าศิลปะผิดหมดเลย แหกปากร้องเพลงสองเพลงเป็นศิลปินนักร้องทันที บางที ปิดซะยังดีกว่า ฟังเสียงนกเสียงกายังเพลินกว่า ไม่รู้ฟังมันทำไมไอ้เพลงแบบนี้แต่เขาก็เป็นศิลปินแล้ว นี่เป็นอย่างนี้ไปหมด ผมก็เหมือนกันนะ ผมชอบวาดภาพ วาดเยอะแยะไปหมด แต่ภาพของผมหาความเป็นจิตรกรรมยาก ส่วนมากก็จะเป็นหัตถกรรมคือสักแต่ว่ามือทำให้มันเสร็จ <laughs> ไม่มีความศิลปะในอันที่นับว่าเป็นจิตรกรรม ก็มีบ้างนะครับอันไหนที่นับเป็นจิตรกรรมเออพออกพอใจเราไปขายเอ๊ะขายได้ไง ส่งไปขาย แต่ที่เป็นหัตถกรรมไม่แน่ว่าจะขายได้แต่ว่าพอเรารู้แล้วว่าไอ้อย่างนี้มันไม่ใช่งานจิตรกรรมมันก็อดสูแก่ใจในอันที่จะไปเผยแผ่งานแบบนี้ เรียนมาทางสถาปัตย์ อันนี้ยอมรับเลยไม่เคยสร้างงานสถาปัตยกรรม ออกแบบมากี่หลังแล้วก็ไม่รู้เพราะว่าเข้าไม่ถึง ไอ้ที่ทำตามแบบผมที่ผมออกมันนะนะล้วนแต่เป็นงานก่อสร้างเท่านั้นเองไม่ใช่งานสถาปัตยกรรม อันนี้ก็เป็นศิลปะที่ลึกซึ้งเข้าถึงยาก เพราะฉะนั้นจึงยุติมันเสียอย่าเจ้าสร้างอะไรมันเป็นมลพิษทางสายตาของชาวบ้าน <laughs> ดีแล้วนะ อ่ะมาออกทางนี้แต่แล้ว อ้าวแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้นะครับ มันมีเลสในอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยมันชักมีอารมณ์จะพูด นะว่าไอ้คนเราละมันเห็นแก่ ได้ มักมากอยากได้ในเรื่องเงินเรื่องทอง แต่จนกระทั่งไม่คำนึงถึงอะไร คนจัดไม่รู้เลยว่าไอ้อย่างนี้มันไม่ได้เป็นศิลปะอะไร ไม่เป็นแต่พอมันฮือฮาขึ้นมา เรตติ้ง รายการนี้พุ่งสูงนี่เขาต้องการอย่างนี้ เพราะฉะนั้นถูกปรับถูกอะไรนะเขาถือว่าคุ้มทุน ทุกอย่างเลยอย่างละครนะมันมีละครเรื่องหนึ่งไม่นานมานี้นะครับ อะไรนะ สีส้ม เอ้ยเริ่มจะพูดในคำหยาบอีกแล้ว ไม่ใช่สีส้มดอกทอง ดอก ดอกทองสีส้มเออนึกได้เลย แล้วดอกส้มสีทอง ไอ้ดอกส้มสีทองดอกส้มสีทองอันนี้เลยนะครับ แม้มีการวิจารณ์กันว่ามันไม่เหมาะสมแสดงกิริยาอาการไม่ดีลูกพูดกับแม่หยาบคายอย่างนั้นอย่างนี้แสดงอย่างนี้นะ วิพากษ์วิจารณ์ก็ไม่การใหญ่ สมาคมสตรีไทยอะไรต่ออะไรก็โอ้ออกมาไม่เห็นด้วยเป็นการใหญ่ ปรากฏว่าคนสนใจจะดูมากขึ้นครับ พอเสียงวิพากษ์วิจารณ์นี้ปรากฏขึ้นแล้วหลังจากนั้น เรตติ้งอีกปวดเลย จนกระทั่งมีความคิดว่าจะสร้างภาคสองต่อ คิดดู เพราะฉะนั้นเชื่อถือไม่ได้หรอกไอ้ว่าจริงๆมันเป็นยังไงนะครับ อะไร มอเตอร์โชว์ ทำไมไปมีคนไปกันเยอะไม่ขาดสาย เพราะว่ามีการพูดวิจารณ์ถึงไอ้พริตตี้ที่นุ่งน้อยห่มน้อย ว่าไม่เหมาะสมอย่างนั้นอย่างนี้ใครๆก็ด่าผิดวัฒนธรรมไทย อย่างนี้วัฒนธรรมไทยไม่ยอมรับอย่างนั้นอย่างนี้ วิจารณ์กันตั้งหน้าโทรทัศน์หน้าหนังสือพิมพ์ปรากฏว่าไปกันแน่นรถติด แม้แต่ลูกผมไปถ่ายรถ ก็ไปดูงานมอเตอร์โชว์พ่อไม่ไป ก็บอกก็จะถ่ายรูปให้ดูพอเอารูปให้ดูผมว่ามันไอ้หนังนี่มันเกะกะไปหมดไม่เห็นดู รถได้ทุกสัดส่วนอะไร ทำไมไม่หลบไปอีกมุมหนึ่งอะหัวเราะแห่ๆที่จริงมันจงใจจะฉายพริตตี้นั่นแหละ รถเป็นเพียงผลพลอยได้ท่าน <laughs> เนี่ยเป็นอย่างนี้กันไปหมดแล้ว เอาละ คำว่า มีปกติเห็นภัยในโทษมาตรวักเล็กน้อยนั่นก็คือว่า พระพุทธเจ้าปรับโทษปรับอาบัติเพียงทุกกฎทุกภาสิทธิ์ ก็ไม่ประมาทว่าอาบัติเล็กน้อยเท่านั้นเองไม่เป็นไรปลงได้ ถ้าว่าเห็น ยิ่งใหญ่ราวกับว่าเป็นภูเขาสิเนรุเนี่ย ท่านแนะนำอย่างนั้น เพราะฉะนั้นคนที่ประพฤติปฏิบัติหมดจดจริง จึงไม่มีการดูหมิ่นว่า แม้มันอาบัติเล็กน้อย ถ้าหากว่ามีใจในอันที่จะปฏิบัติพ้นทุกข์ขูดเกลากิเลสจริง ในเมื่อของพวกนี้ก็เป็นเสี้ยนหนามแก่การละกิเลส อาบัติเล็กอาบัติน้อยถ้าต้องไปก็เป็นเสี้ยนหนามแก่การละกิเลส ท่านจึงเห็นว่าเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ นี่แหละเห็นภัยในโทษมาตรว่าเล็กน้อย ยังไงยังไงก็เป็นเหตุให้เราต้องวนวิว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏทุกข์ต้องเกิดอีกต้องแก่อีกเจ็บอีกตายอีกเพราะฉะนั้น อย่าประมาทว่าเป็นอาบัติเล็กอาบัติน้อย นะถ้าว่าเห็นเป็นเรื่องสำคัญเถิดแล้วก็จะปฏิบัติได้ดีขึ้น จริงอยู่การต้องอาบัติเป็นเรื่องธรรมดา พลั้งเผลอก็มีแต่ว่าพอเกิดพลั้งเผลอแล้ว พระที่เห็นเป็นเรื่องใหญ่จะรีบปลงอาบัติจะเป็นผู้ที่ไม่มีอาบัติติดตัวไปอย่างนั้น มันสมาทานสิกขาในสามสิกขาบททั้งอ้อถึงพร้อมด้วยอาจาระโคจาระ เมื่อตะกี้พูดแล้วใช่ไหมอ่า เอ๊ะไม่ได้พูดนะข้ามมาซะเนี่ย อาจาระก็คือมารยาท ทางกายทางวาจาที่สมควรแก่สมณะ แม้ฆราวาสถ้าจะประพฤติ ก็สมควรแก่ความเป็นฆราวาสของตน โคจระก็ในสถานที่ที่เที่ยวไป รวมทั้งบุคคลผู้ที่ควรจะคบหา ต้องดูต้องพิจารณาว่าไปแล้ว มันเป็นเหตุให้ กิเลสกำเริบหรือกิเลสสยบไปแล้วเป็นเหตุให้เกิดกุศลหรือไปเกิดอกุศล ถ้าไปแล้วเกิดกุศลมาก เกิดอกุศลน้อยก็ควรไป ไปแล้วกิเลสสงบได้ง่ายก็ควรไปอะไรอย่างนี้นะครับ บุคคลก็ทำนองเดียวกันคนนี้ควรคบหรือไม่ควรคบ คบแล้วธรรมะเราเจริญหรือเปล่าหรือว่าเสื่อมอย่างนี้เป็นต้นไม่ต้องอธิบายกันมากเพราะผ่านมาแล้วในวิสุทธิมรรค และก็หมั่นสมาทานสิกขาในสิกขาบททั้งหลาย นี่คือทบทวนสิกขาบทของท่านที่ท่านสมาทานรักษา ว่ามีอย่างนี้และอย่างนี้ ไม่ใช่รอให้วันพระทีมาทบทวนกันทีไอตอนลงอุโบสถ ต้องมีของตัวอยู่เป็นประจำ พูดเหมือนกับว่าเป็นเรื่องของสิกขาบท คือสิกขาบทมันเป็นเรื่องของปาฏิโมกขสังวรแน่ แต่ว่าถ้าหากว่าเราดูเนื้อหาสาระ เราจะเห็นว่า เอาก็จริงๆก็คือความสำรวมกายกับวาจานั่นเอง เรียกว่าปาฏิโมกขสังวรเป็นศีลเรียกว่าปาฏิโมกขสังวรศีล ถ้าหากว่าเราจะประพฤติปฏิบัติ เพื่อความพ้นจากทุกข์เพื่อขัดเกลากิเลส ความสำรวมกายวาจา ของเราเสมอเหมือนกับของพระครับไม่ได้ต่าง เพียงแต่ว่าถ้าเป็นพระไปทำอย่างนั้นไม่ได้ทำเข้าก็จะต้องปลงอาบัติ ฆราวาสไม่ต้องปลง เพียงแต่ว่าสังวรเอาไว้ว่าต่อไปนี้เราจะไม่ทำอย่างนี้อีก อย่างนี้นะ นะยังไงก็ตามก็เป็นความสำรวมกายวาจา เป็นฆราวาสไม่ต้องสำรวมกายวาจาก็ถึงนิพพานได้อย่างนั้นเลยไม่ได้หรอก พอดีหมดเวลาช่วงแรก เอาละครับต่อนะครับ คุณนพดลถามเกี่ยวกับกัลยาณมิตร ว่าถ้าหากว่ามีคนที่หวังดีต่อเรา มาแนะนำให้เราทำแต่สิ่งดีๆแต่ตัวเขาเองอะนะเขาไม่ได้มีคุณธรรมอย่างที่อย่างนั้น เช่นว่าสนับสนุนให้เราฟังธรรมแต่ตัวเขาก็ไม่ฟังอะไรอย่างนี้ จะเรียกว่าเป็นมิตรที่ดีกัลยาณมิตรได้ไหม ก็ไม่ได้ชั่วร้ายอะไรแต่ว่าเขาไม่ได้มีคุณธรรมอย่างที่พูดนี่ ได้แต่สนับสนุนคนอื่น เขาเรียกว่าปิยมิตรไม่ใช่กัลยาณมิตร เพราะคำว่ากัลยาณมิตรมิตรผู้ประกอบด้วยกัลยาณธรรม เอาละ ข้อสาม ภิกษุเป็นผู้ได้ตามที่ต้องการ ได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากซึ่งกถา กถาแปลว่าคำพูดก็ได้การพูดคุยก็ได้ที่ขูดเกลาที่เป็นสัปปายะ ในการเปิดเผย นะก็คือทำให้ปรากฏ ซึ่งจิต และกถานั้นคืออะไรบ้าง คืออปิจจกถากถาว่าโดยความมากน้อย สันตุฏฐิกถากถาว่าโดยความสันโดษปวิเวกกถากถาว่าโดยความสงัด อสังสักขกถากถาว่าโดยความไม่คลุกคลี วีริยารัมภกถากถาว่าโดยการปรารภความเพียร ศีลกถากถาว่าด้วยศีลสมาธิกถากถาว่าด้วยสมาธิ ปัญญากถากถาว่าด้วยปัญญา วิมุตติกถากถาว่าด้วยความหลุดพ้น วิมุตติญาณทัศนะกถากถาว่าด้วยวิมุตติญาณทัศนะ แปลว่าความรู้ความเห็นว่าหลุดพ้นแล้ว วิมุตติญาณทัศนะ เอาละอธิบาย คำว่าได้ตามที่ต้องการได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากนั่นก็เกี่ยวกับว่าไปอยู่ในสถานที่ที่มีแต่บัณฑิตมีแต่สัตบุรุษ ถ้าหากไปในสถานที่อื่น ที่ปราศจากบัณฑิต ปราศจากสัตบุรุษ คำพูดเหล่านี้ หาฟังได้ยาก เพราะเขาไม่พูดกัน เมื่อเราไม่ได้มีโอกาสจะได้ ฟังเราก็ไม่มีโอกาสที่จะได้พูดได้สนทนา คาถาเหล่านี้ซึ่งเป็นคาถาเป็นคำพูดที่ควรพูดที่ควรกล่าว ใจความทั้งหมด ท่านก็ ให้เราพูดแต่ไอ้สิ่งที่มันเป็นสาระนั่นเอง ทีนี้บางท่านอาจจะไม่ทราบอีกว่าและพูดอะไรล่ะมันจึงจะมีสาระ อ้าวนี่ไงก็พูด ไอ้เรื่องสิบอย่างนี่ไงเรียกว่า เป็นคำพูดที่เป็นสาระ เดี๋ยวนี้ไม่ได้กำหนดกันหรอกว่าเป็นสาระไม่เป็นสาระ พอใจจะพูดก็พูดไม่พอใจก็ไม่พูดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา ไอ้ทีนี้ พอจะพูดเป็นสาระมันก็เป็นเรื่องหนักสมองมันต้องคิดซะก่อนว่านี่ควรพูดไม่ควรพูดมีสาระหรือเปล่าไม่มีสาระ คนไม่ชอบ คนเราทำอะไรฝืนกระแสกิเลส ไม่ไหลไปตามกระแสกิเลสซึ่งมันง่ายกว่าเขาก็จะไม่เอาด้วย แต่ขอให้ทราบว่าถ้าหากว่าเป็นคนอบรมจิตมาพอสมควรนะครับ ความคิดความอ่านมันก็จะจดจ่ออยู่กับเป็นสิ่งที่เป็นสาระเองและคำพูดของเราก็จะ พูดแต่สิ่งที่เป็นสาระที่เป็นไปเพื่อประโยชน์ แต่ทีนี้ ถ้าหากว่า มัวแต่พูดไอ้เรื่องไร้สาระกันอยู่อย่างนี้ ใจมันก็จะไม่น้อมไปในอันที่จะประพฤติปฏิบัติขุดเกลากิเลสอะไรเลยแม้แต่น้อย เป็นคำพูดที่ขัดขวาง ก็เรียกว่าติรฉานกถาคำพูดที่ไปทางเบื้องขวาง เห็นไหมคำพูดเป็นไปทางเบื้องขวางเรียกว่าดิรฉานกถา ท่านบอกไว้สิบอย่าง แต่ขอให้ทราบว่ายังมีรายละเอียดมากกว่านั้นเยอะ แต่เยอะยังไงก็สงเคราะห์กันในสิบอย่าง พูดถึงเรื่องพระราชาพูดถึงเรื่องโจร พูดถึงเรื่องราชมหาอำนาจอะไรอย่างนี้เป็นต้น หมกมุ่นพูดกันอยู่แต่อย่างนั้น จนไม่รู้ ไม่กำหนดรู้เลยว่าไอ้ที่พูดตัวก็ต้องใช้เวลาไปกับการพูดอย่างนี้ไอ้ตอนเวลาพูดนะจิตก็จดจ่ออยู่กับเรื่องไร้สาระ เพราะว่ามันต้องมีวิตกวิจารก่อน นึกถึงเรื่องที่จะพูดคำที่จะพูดแล้วค่อยเปล่งออกมาไอ้วิตกวิจารของตัวน่ะอยู่กับไอ้เรื่องไร้สาระ ทีนี้มันก็ชิน พอมาอยู่กับอารมณ์ที่ตัด ไอ้ความไร้สาระ เพราะจะถือเอาแต่สัจจะความจริง มันก็เลยกลายเป็นเรื่อง ฝืนใจใหญ่โต ไอ้ที่ปฏิบัติกันไม่ได้นาน มันก็เกี่ยวกับเรื่องนี้เลยครับ คือไปอยู่อย่างนั้นแล้วมันไม่ได้พูดเรื่องไอ้ไร้สาระ อยากจะพูดเรื่องนั้นอยากจะพูดเรื่องนี้เรื่องโน้นกับคนนั้นคนนี้เขา ไม่ได้พูด มันก็อึดอัดขัดใจ แม้ไม่ได้พูดได้ฟังเขาพูดก็ยังดีนะ ท่านลองนั่งดูรายการโทรทัศน์ไอ้พวกละครน้ำเน่าทั้งหลาย ไอ้คำพูดคำจาว่ามันหาสาระอะไรไม่ได้แต่คนก็ก็ชอบกัน เพราะสามารถจะปล่อยใจได้เต็มที่ให้มันเคลิบเคลิ้มไปตามไอ้คำพูดที่เขาว่าให้ฟัง <laughs> เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในสถานที่ที่มีบัณฑิต มีสัตบุรุษ เพราะท่านเหล่านั้นจะพูดกันแต่เรื่องที่เป็นสาระเราได้ยินได้ฟังแต่เรื่องที่เป็นสาระใจของเราก็จะน้อมตาม เพราะเราก็ใฝ่ดีอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ก็ฟังธรรมะเข้าก็แยกแยะได้ นี้ต่างหากเป็นสาระนี้ ต่างหากไม่ใช่สาระ ไอตอนที่ก่อนหน้าจะฟังธรรมเป็นล่ำเป็นสันผมก็อยู่กับเรื่องไร้สาระมาตลอดนะ แต่ไม่เคยรู้เลยว่าอย่างนี้มันไร้สาระ วันหนึ่งกำลังรอรถประจำทางจะไป เรียนหนังสือ วันนั้นเป็นวันพระ ถ้าวันพระและวิทยุกรมประชาสัมพันธ์ จะมีการแสดงธรรมไอตอนใกล้จะเทียบเวลาแปดนาฬิกา สักสิบห้านาทีอนุศาสนาจารย์กรทัพเรือ มาแสดงชาดก ไม่อยากฟังหรอกเพราะไม่เคยเชื่อถือ เรื่องสัตว์พูดได้ รู้มาอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันหนีไปไหนไม่พ้นมันต้องยืนตรงนั้นนะเสียงมันดังมาจากไอ้ตึกแถว ขายของไอ้ที่เรายืนรอรถประจำทาง มันก็เข้าหูพอเข้าไปสักเดี๋ยวตั้งใจฟังไปเลยไม่ทันได้รู้ตัว พอจบรู้ทันทีว่าให้เรานะแต่ละวันแต่ละวันอยู่กับเรื่องไร้สาระคุยกันอยู่ได้เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องโน้น ไอ้นี่ต่างหากและที่เป็นสาระ พระยาวงทองสอนพระราชา สัตว์เดรัจฉานสอนมนุษย์ คราวนี้ไม่สนใจแล้วว่า ใครพูดกับใครและมันเป็นไปได้หรือเปล่า สนใจอยู่แค่นี้ว่าท่านพูดกันว่าอะไร อยู่ตรงนี้เป็นสำคัญเห็นประโยชน์ของชาดกขึ้นมาตอนนั้น แล้วก็เสียดายว่าชีวิตเนี่ยผ่านมานะมีอยู่กับเรื่องไร้สาระ และคนทั้งหลายเขาก็อยู่อย่างเงี้ย นะอยู่กับเรื่องไร้สาระมาตลอดเพราะคำพูดมันฟ้องถึงจิตใจของบุคคล พูดแต่เรื่องไร้สาระก็แสดงว่าใจนะใฝ่แต่เรื่องไร้สาระ คราวนั้นก็เริ่มแสวงหา แล้วก็ค่อยเจอที่ถูกที่ต้องที่น่าฟังที่ยิ่ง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 ขึ้นไปตามลำดับ ต้องเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ คำว่าคำพูดที่ขูดเกลาก็คือว่าขูดเกลากิเลส หมายความว่าทำให้บางลง ไม่ใช่ปล่อยให้หนาอยู่อย่างนั้น เหมือนเราขูดอะไรนะครับ จะเป็นไม้ก็ตาม เป็นต้นนะครับ ขูดไปขูดมา เราก็ขูดไอ้สิ่งที่ ไม่ดีที่ไม่น่าปรารถนาอันเป็นเปลือกนอกออกไป ในที่สุดก็เหลือแต่ไม้บางที่เป็นประโยชน์ที่จะเอาไปใช้ในการงาน ที่เป็นสัปปายะคือที่สร้างความสะดวก แก่การประพฤติปฏิบัติหรือว่าการเจริญกุศลและอกุศลของเรา ในการเปิดเผยเป็นสัปปายะอะไรสัปปายะในการ เปิดเผย เปิดเผยในที่นี้หมายความว่าทำให้ปรากฏ ทำให้แจ่มแจ้ง คือ กำจัดสิ่งที่เป็นมลทินออกไป เราจะเห็นว่าถ้าหากว่า เราพูดคุยสิ่งที่เป็นฐาระที่ท่านแนะนำไว้ในที่นี้มีพูดคุยเรื่องมากน้อยเป็นต้นจิตใจของเราก็จะไม่ถูกนิวรณ์มลทินคือนิวรณ์ครอบงำ ความหมกมุ่นในกามฉันท์ก็ไม่เกิด อ่า ถีนมิทะความง่วงเหงาหาวนอนก็ไม่ครอบงำอย่างนี้เป็นต้น คำพูดเหล่านี้ก็คืออปิจจกถากถาว่าโดยความมักน้อย สันตุติกถากถาว่าโดยความสันโดษซึ่งจะไม่อธิบายในรายละเอียดเพราะว่าเคยทำเป็นหนังสือแจกจ่ายท่านไปแล้ว ย้ำตรงนี้นิดหนึ่งหน่อย มักน้อยเนี่ยเป็นปฏิปักษ์ต่อตัณหาแต่สันโดษเนี่ยเป็นปฏิปักษ์ต่ออุปาทาน เกี่ยวกับว่ามักน้อยเป็นไปในคราวเดียวกันกับตัณหา คือในคราวที่แสวงหา ถ้าเป็นพระภิกษุเวลาเที่ยวบิณฑบาต ถ้าขาดความมักน้อย ตัณหาก็จะครอบงำ นะว่าจะไปที่ไหนดีระแวกไหนดีจึงจะได้อาหารหวานข้าวที่ดีที่ประณีต ซึ่งเป็นของควรแก่พระราชาเป็นของควรแก่ราชมาอำมาตย์เป็นต้นเพราะฉะนั้นจะเลือกไปไปแต่ในถิ่นฐาน ที่มีผู้ลากมากดีมีคนมีเงินเป็นเศรษฐีอะไรอยู่อาศัยกัน เอ็นแม่ขาดความมักน้อยตัณหาขาดความ แต่ถ้าหากว่า เป็นคนมากน้อยก็มีความคิดอยู่ว่าจะไหนจะได้อาหารมากำจัดความหิว แล้วก็เราก็ดำรง ชีวิตอยู่ได้เอาชีวิตนี้ไปประพฤติพรหมจรรย์ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆก็กะกำหนดอยู่ประโยชน์อยู่เพียงแค่นั้นเพราะฉะนั้นจะไม่มีการเลือก ในอันที่จะได้มาซึ่งอย่างนั้น อย่างนี้ควรได้อย่างนี้ไม่ควรได้ไม่ปรากฏในใจ เรียกว่าตัณหาไม่ครอบงำอย่างนี้เรียกว่าความมากน้อย ความจริงตามศัพท์นะนะอปิชตามันแปลว่าความปรารถนาน้อยนะ แต่เราพูดแค่ว่ามักน้อย